วิวรณ์ บทที่ 8 เมื่อพระเมษโปดกทรงแกะตราดวงที่ 7 ก็เกิดความเงียบงันไปในสวรรค์ราวครึ่งชั่วโมง และข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์7องค์ยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า ทูตสวรรค์เหล่านั้นได้รับแตร7คัน ทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งถือกระถางไฟทองคำเข้ามา และยืนที่แท่นบูชา ทูตนั้นได้รับเครื่องหอมมากมายสำหรับเผาถวายบนแท่นบูชาทองคำหน้าพระที่นั่งร่วมกับคำอธิษฐานของประชากรทั้งปวงของพระเจ้า ควันเครื่องหอมจากมือของทูตนั้นลอยขึ้นไปพร้อมกับคำอธิษฐานของประชากรของพระเจ้าสู่เบื้องพระพักตร์ของพระองค์ แล้วทูตนั้นนำกระถางไฟไปบรรจุไฟจากแท่นบูชาและโยนลงบนแผ่นดินโลก ทำให้เกิดเสียงฟ้าร้องกึกก้อง เสียงครืนครืน ฟ้าแลบแวบวาบและแผ่นดินไหว จากนั้นทูตสวรรค์7องค์ผู้ถือแตร7คันก็เตรียมพร้อมที่จะเป่า ทูตสวรรค์องค์แรกเป่าแตร ลูกเห็บและไฟปนเลือดก็ถูกโยนลงมาบนแผ่นดิน1ใน3ของโลกถูกเผาไป ต้นไม้มอดไหม้ไป1ใน3และหญ้าเขียวก็ถูกไฟไหม้หมดสิ้น ทูตสวรรค์องค์ที่2เป่าแตร และมีสิ่งหนึ่งเหมือนภูเขาใหญ่ที่ติดไฟลุกโชนถูกโยนลงทะเล1ใน3ของทะเลกลายเป็นเลือด1ใน3ของสิ่งมีชีวิตในทะเลตายสิ้น1ใน3ของเรือทั้งหลายถูกทำลายไป ทูตสวรรค์องค์ที่3เป่าแตร และดาวใหญ่ดวงหนึ่งที่ติดไฟลุกโชติช่วงดังคบเพลิง ก็ตกลงจากท้องฟ้าลงบน1ใน3ของแม่น้ำทั้งหลาย และลงบนบ่อน้ำพุต่างๆ ดาวดวงนั้นชื่อว่าบรเพชร ทำให้1ใน3ของน้ำมีรสขม และผู้คนมากมายล้มตายไปเนื่องจากน้ำกลายเป็นน้ำขม ทูตสวรรค์องค์ที่4เป่าแตร1ใน3ของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดวงดาวต่างๆถูกทำลายลงจนมืดไป ทำให้เวลา1ใน3ของกลางวันและกลางคืนไม่มีแสงสว่าง ขณะที่ข้าพเจ้าเฝ้าดูก็ได้ยินเสียงนกอินทรีบินไปกลางอากาศร้องเสียงดังว่า วิบัติ วิบัติ วิบัติแก่ชาวโลก เพราะเสียงแตรที่ทูตสวรรค์อีกสามองค์กำลังจะเป่า เอเมน